มาฟังนิทานของมดตัวน้อยที่มีหัวใจยิ่งใหญ่กันเถอะ
และหัวใจที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะเอาชนะร่างกายที่เล็กจิ๋วได้จริงเหรอ
เรื่องนี้เกิดขึ้นในอาณาจักรมดที่คึกคัก ที่นั่นมีฮีโร่ตัวจิ๋วของเราอยู่ด้วย ถึงจะตัวเล็กที่สุดในรัง แต่ใจของเขาน่ะสิ สู้ไม่ถอยเลย
แล้ววันหนึ่งนะ เจ้ามดก็ไปเจอของชิ้นใหญ่เบ้อเริ่ม นั่นคือเมล็ดข้าวนี่เอง
โห เมล็ดข้าวใหญ่กว่าตัวต้องหลายเท่า งานนี้ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
เอาละฮึบ ออกแรงผลักสุดกำลังเลย
ผลักไม่ไหว งั้นลองเปลี่ยนมาดึงดูบ้าง อึ๊บ
ขยับไปได้ทีละนิด ทีละนิดเอง ช้ามากๆเลย ทันใดนั้น มดตัวใหญ่กว่าก็เดินมาเห็น แล้วก็หัวเราะเยาะ
แต่เจ้ามดแดงไม่สนใจ ในใจยังบอกตัวเองว่าเราทำได้
เจ้ามดน้อยไม่ยอมแพ้ ลองหาวิธีใหม่ๆ เอ๊ะผลักจากด้านข้างดูดีไหม แต่ในตอนที่กำลังจะท้อใจ จู่ๆก็มีเพื่อนมดตัวอื่นๆโผล่มา
พอเพื่อนๆเห็นความพยายามของเจ้ามดแดง ก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องช่วย
แล้วมดตัวหนึ่งก็ตะโกนขึ้นว่า เรามาช่วยกันเถอะ
ว่าแล้วทุกตัวก็เลยมาช่วยกัน ทั้งผลักทั้งดึง
สิ่งที่เคยดูเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้กลับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเลย
ในที่สุดก็ทำสำเร็จ เมล็ดข้าวถึงรังอย่างปลอดภัยแล้ว เห็นไหม เรื่องนี้มีบทเรียนที่ยิ่งใหญ่จากเจ้ามดตัวน้อยนี่แหละ เรื่องนี้สอนเราว่า ความพยายามไม่เคยสูญเปล่า และพลังสามัคคีทำให้เรื่องยากกลายเป็นง่ายได้ เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่ขนาดตัว แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่างหากล่ะ